เห่อลูกสาวคนแรกอวดลูกไม่เว้นวันล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์เผยภาพน้องวิรินในชุดที่พ่อซื้อให้อึ้งลูกเหมือนเด็ก3เดือนทุกวินาทีคือความทรงจำดีๆสำหรับคู่พ่อแม่ป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาวนอกวงการวิกกี้พิมลยาคู่นี้เลยขยันถ่ายรูปลูกสาวน้องวิรินทำอะไรเป็นพ่อแม่ต้องลั่นชัตเตอร์อย่างล่าสุดเมื่อเวียร์อยากให้ภรรยาช่วยถ่ายรูปตอนที่ลูกสาวกำลังโอบคอพ่อแต่งานนี้กลับได้ช็อตเด็ดเป็นภาพที่ลูกสาวกระตุกหนวดพ่อมาแทนโดยภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้วิกกี้เป็นคนโพสต์ลงอินสตาแกรมให้ได้เห็นกันพร้อมกับเขียนเล่าความน่ารักของพ่อลูกไว้ว่าเมื่อพ่อลูกเต้นรำกันน้องวิรินเอามือโอบคอป๊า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 รีบบอกให้หมามีถ่ายให้หน่อยโมเมนต์ลูกเอามือโอบคอพ่อความมือถือมามีชาร์จแบตอยู่เลยช้าไปวินาทีหนึ่งมือลูกเลยหล่นไปอยู่ที่หนวดพ่อแทนตอนลั่นชัตเตอร์มามีเลยให้แคปชั่นใหม่ว่าเมื่อลูกแมวกระตุกหนวดพี่เสือวินาทีเปลี่ยนสตอรี่เวีย19วิลิน .vw19 งานนี้ทำเอาแฟนๆที่เห็นภาพอดเอ็นดูโมเมนต์พ่อลูกไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยเช่นวิรินชอบหนวดป๊าป๊าใช่ไหมน่ารักจริงๆป๊าเป็นแมวเหมียวเมียวอยู่แล้วครับมีนอนน่ารักจังเลยป๊าหลงแล้วค่ะอบอุ่นมากค่ะเหียผู้คลั่งรักเชื่อที่คุณย่าบอกแล้วว่าป๊านี้เองปลุกลูกมาเล่นฮ่าฮ่าตาวความรักลูกแมวกับพ่อเสือพ่อรักพ่อหลงแล้วลูกอีกหน่อยหนวดป๊าป๊าคือของเล่นของวิรินฮ่าฮ่าล่าสุดพอเวียได้โพสต์ภาพน้องวิรินในลุคสุดเท่ที่ตนซื้อให้และภรรยาเป็นคนแต่งตัวให้โดยโพสต์ความน่ารักนี้ลงอินสตาแกรมเวีย19พร้อมข้อความระบุว่าเมื่อคุณพ่อเลือกซื้อชุดให้ลูกสาวและมีก็จับแต่งตัววิลิน .vw19 วิกกี้เอ็กซ์พลอเรอร์ลูกเหมือนเด็ก3เดือนเลยครับท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเอ็นดูชอบความน่ารักนี้จำนวนมาก